นะคะมาดูกันต่อค่ะเรื่องนี้ต้องแสดงความยินดีกับผลงานของคนไทยนะคะที่นำสมุนไพรไทยไปสร้างชื่อนั่นก็คือขมิ้นชันพันแดงสยามค่ะไปคว้า4รางวัลนะคะที่สามารถสกัดเอาสารโคคูมินออยล์ออกมาละลายน้ำได้แล้วก็นำไปรักษาโรคข้อเข่าแล้วก็โรคทางเดินอาหารค่ะ วันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมและการประดิษฐ์ไทยได้ให้การต้อนรับดร.ณัฐพล โพวิจิตรที่เดินทางกลับมาจากประเทศโรมาเนียค่ะซึ่งท่านไปงานประกวดนะคะตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 27 พฤษภาคมจนคว้ารางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินจากผลงาน Water Soluble Curcuminoid for Anti OCOR Arthritis นะคะมาได้ทั้งสิ้น 4 รางวัลที่ประเทศโรมาเนียถือได้ว่าเป็นการทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติในด้านนวัตกรรมงานวิจัยสมุนไพรไทยที่นำมารักษาโรคได้จากขมิ้นชันพันแดงสยามที่สามารถสกัดเอาสารโคคูมินออยล์ออกมาละลายน้ำแล้วก็นำไปรักษานะคะรักษาได้ทั้งโรคข้อเข่าค่ะแล้วก็โรคทางเดินอาหารอย่างเช่นกรดไหลย้อนนะคะแล้วก็แผลในกระเพาะลำไส้อักเสบแล้วก็รักษาบำรุงตับด้วยค่ะ
แต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันในอยู่รูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบ
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
เคอร์มาแม็กซ์
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
นี่ฮะน้ำสกัดสารสกัดขมิ้นชันที่อาจารย์ได้รับรางวัลมานะครับอันนี้ที่ฮ่องกง
กับไต้หวัน
และกับไต้หวันนะครับ
ครับครับ
ว่าหน้าตามันเป็นยังไงสีเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงโดยผมอ่ะจะเป็นคนทดลอง รับประทานท้องว่างได้ใช่ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไม่จำเป็นจะต้อง
ไม่มีผลเลยไม่มีผล
ไม่มีผลใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีปัญหาเรื่อง
กดไหลย้อน
โรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนบ้างในบางช่วงของชีวิตนะฮะ
ครับครับเทไปได้ดูเลยครับ ครับ
นี่นะฮะ
ครับผม
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
ไม่มีตกตะกอนและคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลย
ผมไม่ได้เขย่าขวดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับครับ
มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนค่ะ ตัดสินใจไปหาหมอค่ะ หมอก็ให้ยามาทานอยู่ประมาณ 5-6 ปีที่หนักๆที่หมอรักษาค่ะ แต่ว่าทานยามันก็เยอะมาก กินแล้วเราก็ง่วงทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลา แล้วก็เจอการซับซ้อนอยู่ตลอดเวลา แต่ก็หาสาเหตุไม่ได้ แต่รู้ว่าแต่ตัวเองเป็นกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนอยู่อย่างนั้นนะคะมีคนชวนมาบอกว่ามียาสมุนไพรบริษัทนี้ชื่อว่า CCI เป็นบริษัท CCI เขาเลยชวนมาฟัง พอเรามานั่งฟังเสร็จปุ๊บได้สัก10 นาที ทีนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนั่งอย่างนี้มันแน่นใช่ไหมคะ ก็เลยใช้ขาขึ้นเก้าอี้เพื่อน ขาขึ้นเก้าอี้เพื่อน อ้าปากใช้มือกดอย่างเงี้ยค่ะ กดอย่างนี้เก้าอี้พังไป2 ตัว เก้าอี้พังไป2 ตัว พิธีกรเขากำลังพูดอยู่เหรอ แล้วเขาก็หันมาเห็นเขาว่าน้องเป็นอะไร ไม่ทราบค่ะ แต่หมอบอกว่าหนูเป็นกรดไหลย้อน เขาก็เลยยก ยาขวดหนึ่งคือว่าแม็กค่ะ เขาบอกถ้ากรดไหลย้อน กินตัวนี้ไป เขาบอกงั้นก็เลยตัดสินใจกิน จับเวลาดูตัวเองประมาณ17 นาทีค่ะ ท้องตัวเองมันจะหายหายหายไปมันปกติทุกอย่าง แล้วทีนี้เราหายใจออกแบบกว้าง ทั้งที่มัน10 ปีนี้เราไม่เคยหายใจได้อย่างนี้เลย มันเป็นครั้งแรกที่ว่า มันเหมือนอะไรเราหายเหมือนตับไตไส้พุงเราหายไปไหนหมด มันมีแต่ว่างๆให้เราหายใจเป็นลมออกมาออกมาอย่างนี้ค่ะ10 กว่าปีนี้ไม่เคยมีอะไรปาฏิหาริย์เหมือนวันนี้ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ยังสงสัยอยู่มันยาอะไรกันแน่ที่ว่าทำให้เราหายใจได้ดีขนาดนี้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณดร.ณัฐพลโพวิจิตรอะค่ะ เพราะว่าถ้า ไม่มีท่านในวันนี้ก็คือว่าชีวิตเราก็ ฝันลมๆแล้งๆไม่รู้ว่าจะอยู่ได้แค่ไหนค่ะ เพราะเราทุกข์ทรมานมาก่อน เราก็อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ ทรมานที่ว่าเจ็บปวดเรื่องพวกกรดไหลย้อนนะคะอยากให้เขาได้ทาน อยากให้เขาได้หาย